E Inside.
มามาพูดคุยกับเจ้าของร้านหัวใจหล่อนะฮะคุณ โอ สุรชัยเจ้าของร้าน สเต็กอินดี้ บายเพาะช่างนะครับสวัสดีครับคุณโอ
ครับ สวัสดีครับผม
คุณโอเปิดร้านยัง
เปิดแล้วครับผม
เปิดแล้วเหรอฮะโอ้
เปิดตั้งแต่เที่ยงนะครับ
เที่ยงถึงกี่โมงครับคุณโอ
ถึงเที่ยงคืนครับผม
เที่ยงถึงเที่ยงคืนนะครับคุณโอร้านคุณโอนี่เปิดมานานยังครับ
ได้เดือนกับสิบกว่าวันครับ
อยู่บริเวณไหนแถวไหนครับของชองเชียงใหม่ครับ
อยู่บริเวณตลาดหนองหอย สายต้นยางเชียงใหม่ครับ
ร้านนี้ก็หลักๆก็คือเป็นสเต็กทั้งหมดเลย
ครับผม
มีสลงสลัดอะไรอย่างนี้
มีสลัด มีต้มยำกุ้ง มีกุ้งอบวุ้นเส้นอะไรเงี้ย มียำ
อ๋อ โอเคนะครับสิ่งที่ทุกคนกำลังแปลกใจที่คุณโอกำลังทำอยู่ก็คือว่าคนพิเศษหรือว่าเป็นลูกค้าที่พิการจะทานฟรีเลย
ครับผม ใช่ครับทุกเมนูครับ
ทำไมถึง ทำไมถึงเลือกที่จะทำแบบนี้ฮะ
เพราะว่าหนึ่งผมเรียนศิลปะมา สองผมเห็นความเหลื่อมล้ำทางสังคมสูงมาก พวกนี้เขาจะด้อยโอกาสทางสังคมเยอะเลยครับ ก็เลยแบบ
อืม
ถ้าเรามีร้านสักครั้งหนึ่งสักนิดนึงเราจะได้หยิบยื่นตรงนี้ให้เขา เพราะว่าโดยลำพังแค่เขาพิการเนี่ยเขาก็ลำบากชีวิตเขาก็ลำบากพอสมควรแล้ว และยังมาโดนคนที่เป็นปกติมองเหยียดหยามอย่าง ก็เลยแบบสักวันหนึ่งเราจะทำให้เขามีที่ยืนบนสังคมอย่างเงี้ยครับ
เมื่อไหร่ผมไปเชียงใหม่ผมจะเดินไปกราบที่หัวใจพี่ผมสัญญานะครับพี่โอ
อ๋อขอบคุณมากครับ
<laughs> ผมไปมาหลายรอบแล้วเชียงใหม่นี่ชอบมากขาวขาวนะครับดีทุกอย่างเลยนะฮะอ่ะตอนนี้ที่เปิดมานี่กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็เริ่มดีครับ เดือนกว่าๆก็คนเริ่ม เริ่มตอบรับดีครับ
อ่านะเอาจริงๆผมถามนิดนึงคือพอเราเปิดร้านแบบนี้ผมเชื่อว่าผู้พิการเองก็น่าจะเกรงใจน่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้าไปทานร้านของเขาฟรีแล้วเขาจะมีรายได้ได้ไหมเราไปกวนเขาหรือเปล่าอย่างนี้คุณโอมีอะไรจะบอกสำหรับผู้พิการไหมฮะ
ครับผม เชิญเลยครับ เต็มที่เลยครับ
อืม
ไม่ต้องเกรงใจร้านผมเลย เข้ามาแบบแล้วจะบริการให้แบบ วี ไอ พี เลยครับ
นี่บอกว่าลูกค้าพิการเนี่ยทานฟรีไม่อิ่มไม่ให้ลุกด้วยนะฮะ
ครับ ไม่ให้ออกต้องถามจนอิ่ม อิ่มไหม พอไหม รับกลับบ้านไหม
โอ้โหให้รับกลับบ้านด้วย
ครับผม ถ้าต้องการจัดให้เลยครับ
ครับ
เพราะว่าของพวกนี้มันไม่ใช่มูลค่าสูงนะครับ
ครับ
แต่น้ำใจมันสูงกว่าราคานะครับ
พี่โอประเสริฐมากเลยอะแล้วถ้าเกิดลูกค้าทั่วไปถ้าเกิดจะไปทานเนี่ยราคาแพงไหมล่ะพี่โอ
ครับ ราคาไม่ถึงร้อย พวกสเต็กนี่จะมีไม่กี่ตัวร้อยกว่าครับมีตั้งแต่
แล้วแต่
สี่สิบเก้า ถึง ร้อยห้าสิบเก้า ครับ
มีให้เลือกหมดเลยนะ
ครับผม เป็นร้านเล็กๆ
อ่ะราคาก็ ครับผม
เราเห็นคนยากไร้มาเยอะนะครับ
ครับ
เราเห็นคนที่เขานอนข้างถนน คนที่กินขยะ คนที่เก็บขยะ เอ่อ อยู่ใช้ชีวิตแบบลำบาก เรา เราเป็นมนุษย์ที่เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย เราควรจะหยิบหยิบยื่นไอ้พวกนี้ให้เขามั่ง อะไรให้สังคมมั่ง ขอเชิญมาแบบพรมแดงมาเลยครับ
พรมแดงเลยเหรอฮะ
ปู ปูพรมแดงเข้ามาร้านเลย
อ๋อโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวสุดท้ายให้พี่โอฝากร้านหน่อย
เชิญแบบ ขอให้ร้านมีคนพิการเข้ามาทานเยอะๆ คนเร่ร่อนเข้ามาทานเยอะๆ
ครับ
แค่นี้พอแล้วครับ